Morning ยามเช้าวันสุดท้ายนะคะ เช้านี้เราก็ ตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่าเราจะต้องนั่งเครื่องเนี่ยไปลงที่เดลี กระเป๋าทุกคนก็พร้อมแล้วค่ะทุกคน นี่กระเป๋าลูกค้าเมื่อคืนก็ช้อปปิ้งยันนุ่นอะ คือ ช็อปกันจนนาทีสุดท้ายจริงๆ นี่ค่ะ บ้านเรือของเรา จ๋า บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนตกโปรยปลาย อ่ะ
สภาพการน้องดิ
ลง bye bye
Bye bye ลุง
Thank you
ไม่มานั่งรอเราแล้วเนาะแต่เย็นเนาะ
มานั่งรอแบบ
รอแบบเราไปเที่ยวมา
ค่ะ
โอ้ยหนุ่มหนาวอ่ะ
ไอหนุ่มหนาว
เอาใครไปกอดหน่อยสิ
พ่อหนุ่มหนาวนะคะ
ชอบชอบ ถ่ายรูปแบบยิ้มอ่ะ
เจ๊ป้อมมันอ๋อ
ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรหนู
ตอนนี้ก็ประมาณมันให้105 โลใช่ไหมคะ มัน135 โลเมื่อกี้ เดินทางไปที่อักรากันต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองอักราแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าเนี่ยไปซื้อสินค้าฮิมาลายาก่อน แต่ว่าลุงเนี่ยมานอนเมาอยู่ตรงนี้นะ ไอเราก็คิดว่าหายใจหรือเปล่า ไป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  โอ้ยไอติมน่ากินเดี๋ยวมากินไอติมกัน ลิกชอ ช้อปปิ้ง ค่ะ วันนี้เอาอีกไหมคะ
คุยกันนะจ๊ะ
ขึ้นข้างบน
อ๋อข้างบนเหรอ
จ้ะ หนูดูธงดูทางด้วยไงพี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเคยเข้ามาตรงนี้นะดูทางดูทางมันมักจะเป็นแบบนี้
ว่าจะมีสองชั้น
มันมัก นี่ไงเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างก็ขายได้วางไปเลยจ้ะวางข้างบันไดไปเลยจ้ะ <laughs> นี่ไงวางข้างบันไดไปเลยจ้ะ
แทนที่จะเอาราวไว้ให้พวกเราจับนะ
<laughs>
ไอ้ก็มาแขวนตะกร้า อินเดียสไตล์
เออ
โอ้ใหญ่โตหรูหรามาก สมกับฐานะมหาราชอย่างเรา
เชิญ
ไม่เปิดแอร์
ไม่มีแอร์ฮะ
ไม่มีแอร์ มีช่องแอร์แต่กูไม่ให้เปิดแอร์
จ้ะ <laughs> No AC
AC
Have AC เขาบอกมี
มีแต่ไม่เปิดไง
เออไม่ but not open not turn on <laughs> เสื้อผ้าผู้ชาย อันนี้ขึ้นนี่ก็ได้มั้งนี่ ขึ้นไหม ฮะ ขึ้นนี่ดีกว่าอันนี้ผู้ชาย อันนี้ก็เราขึ้นนี่เลย
เขามีลิฟต์นะจ๊ะ
ฮะจริงป่ะ
จริง
อ๋อเขามีลิฟต์
เขามีลิฟต์
อันน่าจะถึงแล้วแหละ อ่ะ
Only หนึ่ง floor
ขึ้นชั้นเดียวปะขึ้นอีกชั้นเดียว
หนึ่ง floor.
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ถือว่าเรามาเดิน
ใช่ เมื่อกี้ดูเห็นไง นี่มีปล่อยขัดหม้อด้วย
เราก็ไม่ให้กูจับ เอามาตั้งขายของ
เป็นการบังคับให้ขึ้นลิฟต์ไง
อันนี้ของกินของใช้มาละ
Come on, come on.
ขนมซื้อได้เลยนะคะ นมัสเต นี่ค่ะ ราคาข้าวเท่าไหร่ ข้าวโลละ 38 รูปี นะคะ ก็10 กว่าบาทเองข้าว บ้านเราข้าวโลเท่าไหร่นะ ปูพาดูนะคะ ราคาสินค้าของอินเดีย ก็จะมี คอเกตด้วย อันนี้เป็นยาสีฟัน 76 รูปีนะคะ ก็ประมาณ 30 กว่าบาท แต่ปูใส่ราคาเงินไทยไปให้นะ นี่มีดโกนหนวด ถ้าเกิดข้าว 5 กิโลนะคะ ก็ 309 รูปี 100 กว่าบาทนี่เม็ดข้าวสวยงาม ส่วนใหญ่ก็จะราคาประมาณ 300 กว่ารูปี 5 กิโล อ๋อ ไอ้นี่ไงที่ว่า ผงชา มีผงใจ มีผงใจด้วยนะคะ ถ้าใครจะเอาอีกอ่ะ ผงไอชานมอินเดียค่ะ ตาต้าทรีพรีเมียมนี่ ราคา 470 รูปี ถุงใหญ่ อันนี้ก็เล็กลงมา ก็เล็กลง
มันเป็นผงผงให้มาชงเหมือนกันเลยเหมือนกับที่เราซื้อมานะใช่ไหม่
ใช
แต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย
ถั่ว ราคาถั่วนะคะทุกคน
มีอะไรที่แปลกๆบ้างขนมอ่ะ
ขนมก็จะเป็นจำพวกเนี้ยค่ะ ถั่วมิกมิก
ของที่เขา
ค่ะ พามาดูน้ำผลไม้นะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำผลไม้แอปเปิล 90 รูปีจ้ะ ก็ประมาณ 40 กว่าบาท อันนี้ buy 2นะคะลดไปอีก 40 รูถ้าซื้อ2กล่อง ซีเรียล ก็ประมาณ 199 รูปีนะคะ ก็ประมาณเกือบ 100 บาท ห่อใหญ่นะ นี่อะเลขนมเลบ้างมาดู จ้าหนูดูให้ อันนี้ 200 รูปีค่ะ
200 รูปี
เป็นเซตเลย หม้อไหถ้วยชาม นี่ตะกร้าใบใหญ่นะคะ 599 รูปี
ซื้อไปกินกับชา ช็อกโกแลตยังไม่มีเลย มีชาแล้วไม่มีขนม
ส่วนมากเป็นแครกเกอร์ ที่นี่เขาดูประหยัดไฟอ่ะเขาเปิดแอร์เฉพาะตรงแคชเชียร์
<laughs>
เอาเขาอยู่นานไง เขาอยู่
สรุปมีไหมคะชั้นบนไม่มี
ไม่มี มา ไม่ลง
เกินคนเกินคนไม่ลง
เปิดลงแล้ว
อ๋อชั้นศูนย์ไม่มี อ้าวไม่ลงอีกอ้าว
ลงไหมวะ
ลง
เอาลง อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่เริ่มรู้แนวแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้เริ่ม
รีบออกรีบออกก่อนมันจะปิด
จ้าได้จ้ะ
ถ้าแพงแล้วก็ไม่
จ้ะ เออเพราะมันกดศูนย์ไม่ได้ไง เออ
เดินลงเดินลง
ไป อ๋อมันน่าจะกดศูนย์ได้นะ
อันนั้นก็ถือเป็นชั้นศูนย์หรอวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เราไม่บอกว่าเรากดผิดเราไม่รู้ว่าจะกด
399 รูปีค่ะ จ้าเอาเลยจ้า ก็สวยนะ799 รูปีอันนี้เท่าไหร่599อันนี้999นะคะ ก็ไม่ถูกนะ โอ้799 1ตัว2ตัว999สวย รองเท้าราคา299 รูปีก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะ ถ้าแตะแบบนี้159 รูปี นี่ตัวเท่าไหร่คะ229 รูปี100กว่าบาทเอาไปใส่เล่น
ใส่โยคะ
เก๋กูดเก๋กูด ไอทีมน้องลาไปไหนละนู่นน้องลา แม่งเลย ล่วงเลย โรงแรมเรานะคะที่เมืองอักรา นี่ ที่เราพานอนนะคะในคืนนี้ได้เจ๊ป้อมได้บ่เป็นยัง
อ่า
นี่นะคะห้องน้ำ สะอาดนะคะทุกคน นี่ เป็นไงโรงแรมอินเดียใครว่าน่ากลัว นี่จ้ะทุกคนเห็นไหม มันก็เหมือนเมืองไทยเรานี่แหละ มันก็มีหลายเกรดหลายแบบหลายสไตล์ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน แต่ว่านี่ปูจัดโรงแรมนี้ให้นอนนะคะวันนี้ happy นะคะหมาม้าเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่กำลัง renovate ใหม่ด้วย
อืม
ทำทีละโซนทีละโซน
อืม
มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะทุกคน กโรนี
อืม
ถอนหายใจ
หนูเป็นคนไม่กินชีสกินอะไรพวกนี้ไง นมเนยเนยอะไรพวกนี้ไงหนูไม่กิน
เราไม่เอา
ข้าวมี Thank you Thank you Wow so good Wow
Tomato cheese tomato no cheese
Thank you.
เป็นชีสทั้งก้อนค่ะ
Potato ค่ะ potato
ชีสไหม ชีสใช่ไหม
อันนี้ของโอ
Enough enough thank you โอ้โห มาเสิร์ฟกันตอนนี้คนเสิร์ฟมากกว่าคนนั่งกินอีก
มหา
ลาลี
จริงๆเลย ช่วยกันเสิร์ฟมา
มา
มาโรงแรม มาอีกมาอีก
ถ่ายรูปทันไหมเนี่ย อะไรเนี่ย
ไหนนะคะ น่าจะเป็นแกงถั่ว ข้าวมาแล้ว ข้าวมาแล้ว
ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าปูจะพาทุกคนไปที่ทัชมาฮาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ